แต่เนื่องจากฝนมันตก เรายังเลยเดี๋ยวต้องรอทางหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเขาอนุญาตให้ปล่อยไหมเพราะว่าถ้าปล่อยแล้วฝนตกแรงอ่ะกังวลว่าผีเสื้ออาจจะอันตรายได้นะครับ แล้วก็โซนที่2เนี่ยเป็นโซนเรื่อง Command Center โซนนี้เราก็ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าที่ผ่านมากรุงเทพมีการบูรณาการบริหารยังไง เรามีการพิกัดจุดต่างๆ ทั้งจุดเสี่ยงภัยทั้งทรัพยากรที่เรามี เช่นประปาหัวแดงอยู่จุดไหนบ้าง แต่ก่อนเรารู้แต่ตัวเลข แต่เราไม่รู้พิกัด ตอนนี้เรารู้แล้วทำให้การบริหารจัดการง่ายขึ้น แล้วก็จะมีการสาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดเหตุไฟไหม้จริงนะครับหน่วยพยาบาล หน่วยไฟไหม้ หน่วยตรงกลางจะโทรยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ถ้าติดขัดเล็กน้อยต้องขออภัยนะ เพราะนี่จะเป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ ก่อนที่จะเปิดจริงวันพรุ่งนี้ จุดที่3เนี่ยจะเป็นจุดที่เราพาไปดู Traffy Fondue ครับ ที่ผ่านมารายงานปัญหาเนี่ย 900,000 กว่าเรื่องแล้ว มันติดขัดอะไรบ้าง และที่สำคัญคือเรากำลังจะเชื่อมไปถึง ตัวของพรบกรุงเทพ ที่เราได้ทางด้านของบอร์ดเกมพี่ๆสื่อบอร์ดเกมเข้ามาร่วม แล้วก็เราทำจำลองตัวใหญ่เลยเป็นบอร์ดเกมใหญ่ที่เราสามารถเล่นได้ เดี๋ยวไปลองร่วมเล่นกันได้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วเราจะปิดท้ายที่ City Model ที่ปีนี้นะครับเราเรียกว่า City Model Plus นะครับก็ เราต้องการจะชี้ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรที่หวือหวา แต่หัวใจมันคือการนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วสร้าง แรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนในการตื่นตัวเรื่องของความรักเมืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวทริปทั้งหมดเราน่าใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็มีฝนก็ถ้าใครอยากได้ร่มก็ประสานเดี๋ยวร่มมาให้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันครับ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันมีพื้นที่เท่าไหร่แบ่งเป็น2โซนแต่ละโซนเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกท่านโซนที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเรียกว่า Biodiversity Garden นะคะก็คือจะจัดแสดงความหลากหลายของเมืองคือเป็นป่าเมืองหลากชีวิตเพื่อความยั่งยืนนะคะเพราะว่า สัตว์ต่างๆเข้ามาอยู่ในพื้นที่มันก็จะเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศของเมืองด้วยนะคะ โซน Biodiversity Garden เนี่ยนะคะก็จะจัดเป็น พืชพันธุ์ที่เยอะแยะมากมายมีทั้งไม้ยืนต้นนะคะที่เห็นหลักๆอยู่ตอนนี้ก็จะมีทั้งไม้ยืนต้นไม้พุ่มแล้วก็ไม้คลุมดินนะคะไม้ยืนต้นภาคีเครือข่ายต่างๆซึ่งเป็น ผู้ร่วมพัฒนาหรือขับเคลื่อนนโยบายพื้นที่สีเขียวร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะก็เช่น มูลนิธิรักไม้ใหญ่หรือ Big Tree นะคะซึ่งทำเรื่องกับเกี่ยวกับบุพกรนะคะแล้วก็มีเรื่องของ จะนำนวัตกรรม Porous Asphalt มาแสดงในงานนะคะว่าก็จะช่วยเรื่องของ เพิ่มความลงทุนให้กับไม้ยืนต้นที่อยู่บนทางเท้านะคะบินมาเองโดยที่เราไม่ได้นำมาปล่อยนะคะมาเองเพราะเขามีอาหารเขาก็จะมาแต่ช่วงนี้ฝนอาจจะตกผีเสื้อเขาก็จะหลบอยู่อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็ยังนำผีเสื้อที่เราเพาะพันธุ์เองนะคะทางสำนักสิ่งแวดล้อมผลิตเองที่ผลิตจากอุทยานผีเสื้อและแมลงนะคะที่อยู่ที่สวนรถไฟแล้วก็นำมาปล่อยที่นี่ด้วยคือถ้าใครอยากดูวงจรครบเลยมีทั้งไข่มีทั้งหนอนดักแด้จนกระทั่งโตเป็นผีเสื้อแล้วปล่อยออกไปเนี่ยก็ไปดูได้ที่อุทยานผีเสื้อและแมลงที่สวนวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มีดอกต่างๆ มีไม้ประดับ มีพืชคลุมดินนะคะรักษาหน้าดิน
น่าจะดีกว่า
การออกแบบสวนในช่วงในโซนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงไหนที่เป็นไม้ยืนต้นเนี่ยเราจะยกให้เป็นโคกขึ้นมาเป็นสูงๆนะคะ
ระวังเด้อ
แล้วก็ให้น้ำเนี่ยกระจายอยู่ด้านล่าง มันก็เป็นเหมือนเป็นหลักการออกแบบของทางผู้ออกแบบโดยอาสมศิลป์นะคะ ออกแบบไว้ว่าเป็นเหมือนเป็น
อ้าว แยกทาง
แบงค์ซึ่งเขายังไม่มาเดี๋ยวเขาจะเอามาติดตั้งวันนี้หาได้นะคะ อย่างนี้เราก็จะเห็นว่าน้ำเมื่อฝนตกมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำเราก็อนุญาตให้น้ำท่วมได้นะคะ เพราะว่าส่วนที่เป็นที่แช่น้ำไม่ได้เช่นไม้ยืนต้นเราก็ยกเขาขึ้นมาอยู่บนโคกเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็น
แท็กแท็ก
ลักษณะ ที่ถูกออกแบบไว้นะคะดูนิเวศของเมืองด้วย ใช่ ก็จะเป็นต้นไม้ต่างๆที่เราก็ ไม้ดอกก็จะเป็นเพิ่มเข้าไปนะคะเชิญเข้ามา เดี๋ยวจะให้น้องที่ เป็นผู้ดูแลอุทยานผีเสื้อนะคะ ช่วยอธิบายพืชพันธุ์ต่างๆ
กันฝรั่งครับแล้วก็เป็นไม้ดอกชนิดต่างๆ ที่เราปลูกไว้ก็เป็นอาหารผีเสื้อทั้งหมดนะครับ
เดินออกทางนู้นใช่ไหม
แล้วก็เดินออกด้านนี้ครับ
นำเลย
ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ออกได้
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราอยากให้คนมาร่วมปล่อย ซึ่งคงทำเป็นรอบพิเศษ คงไม่ได้มีปล่อยทุกรอบ ที่เราต้องการชี้เห็นว่าเมืองเนี่ยนะครับถ้า มันจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยก็คือนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาที่โซนที่2ครับ โซนที่2ด้านนี้อันนี้จะไม่มี
สั่งการในที่เดียวนะครับแล้วก็เรามีการบูรณาการเพื่อ ให้ผู้บริหารตัดสินใจได้มีความมีเครื่องมือในการตัดสินใจที่รวดเร็วยิ่งขึ้นในการบริหารจัดการเมืองนะครับ ในส่วนของ Command Room เนี่ยเราก็ยังมีตาของเมืองนะครับซึ่งเป็นกล้อง CCTV 65,000 กล้องเนี่ยเชื่อมโยงเข้ามาที่ห้อง Command Center แห่งนี้นะครับบริเวณทางข้ามซึ่งข้อมูลพวกนี้เราจะส่งไปที่บกจรนะครับหรือว่ากองบังคับการตำรวจการจราจรนะครับเพื่อ
ตามมาตรฐานของสำนักป้องกัน 13 กำลังพลหรือ 14 กำลังพลที่จะต้องอยู่ประจำรถ พร้อมกับรถตามมาตรฐาน 8 นาทีจะต้องเข้าถึงขณะนี้รถ EV ที่เกิดไฟไหม้เกิดขึ้น พร้อมกับหน่วยทางการแพทย์ที่เป็นหน่วยของสำนักเอราวัณ
ค่ะ
SMS จะไปไหน เมื่อ SMS ไปแล้ว คุณพระเอกของเราก็ตอบลิงก์กลับมา สัตว์ป่าสามารถทำให้เรารู้ว่า location ตอนนี้อยู่ที่ไหน และรถพยาบาลที่อยู่ใกล้
ภัยหน่วยงานดับเพลิงเข้ามาถึงถนนสาทรพบเห็นรถยนต์หนึ่งคันซึ่งประกอบเป็นรถของ EV มาตามรูปแบบมาตรฐานและแนวทางในการปฏิบัติของระบบทางการแพทย์เครื่องมือต่างๆที่มีพร้อมกับส่งเข้าไปให้กับศูนย์เอราวัณ
ค่ะขณะนี้ทีมพยาบาลของเราถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยทีมพยาบาลได้ลงเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บต่อจากเจ้าหน้าที่ทีมสปภเป็นที่น่าสังเกตว่าการทำงานของเราทำร่วมกันเป็นทีมสปภยังคงช่วยเหลือทีมอยู่ขณะนี้อยู่ระหว่างประเมินและเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือควบคุมเพื่อให้เปลวไฟกับกลุ่มควันที่เป็นสารเคมีของแบตเตอรี่อยู่ในเนื้อผ้าหลังจากนั้นผ้าทั้งหมดที่มีจะถูกฉีดเข้าไปเพื่อทำหน้าที่ในการเกิดความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน
ค่ะขณะนี้ใน Command Center ของเราสามารถดูได้ว่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ยอมรับได้ของมาตรฐานแบตเตอรี่อยู่ที่ 74 องศา ถ้าเกิดต่ำกว่า 70 องศาทำให้เกิดความปลอดภัยสามารถจะเปิดผ้าได้แนวทางในการปฏิบัตินี้เป็นไปตามมาตรฐานของ NFPA หรือมาตรฐานสากลและกรมธุรกิจพลังงานที่เราได้ดำเนินการตามแนวทางในการปฏิบัติวันนี้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของหน่วยงาน
ศูนย์การประปากรุงเทพมหานคร
และ Bangkok Command Center We Work BKK Work ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
น้องทำได้นะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เราจำลองให้เห็นว่าการทำงานซ้อนกันระหว่างศูนย์ของ Bangkok Command Center นะครับหน่วยสาธารณภัย แล้วก็โรงพยาบาลทำงานร่วมกันเนี่ยมีลักษณะ อันนี้ต้องขออภัยที่ว่าตอนนี้หน้าจอเนี่ยยังขึ้นไม่ได้นะครับความจริงเดี๋ยวจะขึ้นได้ครับขึ้นให้เราเห็นที่แทน
อันนี้ก็เป็นน้องที่ปฏิบัติจริงๆนะครับ ในช่วงที่ อาคารถล่มจริงๆนะครับนี่น้องเคนายชื่อก็ชื่อเคนายนะครับ แล้วก็เป็นผู้ควบคุมสุนัขก็จะเป็นพี่พิงนะครับ ก็เป็นคนที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่ เมื่อวานครับก็เพิ่งถอนกำลังนะครับบางส่วนเนี่ยออกที่ปฏิบัติงานของเราเต็มที่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีความรู้นะครับ มีทักษะที่ฝึกน้องสุนัขเคนายเนี่ยสามารถที่จะให้ ส่วนร่วมนะครับในการที่จะมาร่วมในการทำให้ มหานครอย่างกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับในทุกมิติที่เห็นความน่ารักของน้องครับ แล้วก็น้องสามารถที่จะนำร่างของผู้สูญหายออกจากอาคารได้เป็นจำนวนมากครับ ก็เดี๋ยวขอให้ญาติคุยกับทางผู้ควบคุมนะครับพี่พิงนิดนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับผมมาจากทีมสุนัขค้นหาและกู้ภัย United Star K9 ครับก็ ผมเป็น handler สุนัขตัวนี้ชื่อว่ากระทิงครับเป็นสุนัขผมชื่อ K9 ครับ ก็ ทีมเราก็ปฏิบัติงานในงานของ ในการกู้ พืชแล้วก็กู้ซากของงานของตึกสนงที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครเนี่ยมันรับ รอบเมืองเนี่ยประมาณ 360 องศาเลยเราทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็อนาคตจะมีการพัฒนาส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับเป็นโซนที่3นะครับหรืออยากจะเห็นภาพตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับนั่นเองแต่ว่าเราให้ทุกคนได้มาเล่นแบบเหมือนเล่นจริงๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตมอบไมโครโฟนนี้นะครับให้กับทางพี่เตยนะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ จาก 3 ปีที่ผ่านมาเนาะเวลาที่ เราเจอปัญหาอะไรเงี้ยเราก็มักจะคิดถึง Traffy Fondue กันเป็นหลักใช่ไหมคะก็เลยหยิบบางสถิติเกี่ยวกับ Traffy Fondue ค่ะมา เป็นตัวเปิดให้แต่ละคนเนี่ยได้ลองเห็นได้ลองตั้งคำถามดูก่อนว่าจาก 900,000 ครั้งที่คนกรุงเทพเนี่ยช่วยกันแจ้งเรื่องเข้ามานะแก้เรื่อง แต่ว่าก็ยังมีหลายปัญหาค่ะที่ยังค้างคายังติดขัดอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหนึ่งในปัญหาเล็กๆ แต่ว่าเป็นปัญหาที่มีการแจ้งเข้ามามากที่สุดก็คือเรื่องของทางเท้านะคะ แล้วก็ เราหยิบบางสถิติเกี่ยวกับ เรื่องเขตที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุดมา ซึ่งก็คือเป็นสำนักงานเขตจตุจักรแต่ไม่ได้หมายความว่าสำนักงานเขตนี้ทำงานไม่ดีหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามี active citizen อยู่เยอะก็ได้ แล้วก็อีกสถิติหนึ่งที่เราหยิบยกขึ้นมาให้ชวนตั้งคำถามกันก็คือเขาหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาที่ผ่านมาเนี่ย Traffy Fondue เปิดระบบให้คนส่งภาพเกี่ยวกับความเสียหายเข้ามาแล้วภายในเวลาสั้นๆนะคะสามารถแก้ไขปัญหา ไปได้ถึงแบบ 17,000 เรื่องจาก 19,000 เรื่อง เพราะอะไรพอเจออุปสรรค อันแรกเนี่ย คนเดินถนนเจอที่รถเข็นอาจจะขาเอียวขวางทางกันอยู่ เราจะทำยังไงบ้างเราต้องให้ใบแก้บ้างก็ ลองทอนลูกเต๋าเล่นๆกันได้นะคะ เกมนี้อาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้แบบต้องเล่นไปจนจบค่ะ แค่ให้พอเข้าใจปัญหาเรื่องของความทับซ้อนของหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่เดียวกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าพอเล่น เกมเสร็จเรียบร้อย ก็ไม่อยากให้พลาด บอร์ด ไม่อยากให้พลาดบอร์ดนี้นะคะ บอร์ดนี้เป็นพูดถึง10คำถามคาใจเกี่ยวกับ Traffy Fondue เนาะเวลาที่ คนแจ้งเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆของเดยเองหลายคนเนี่ยก็เป็นนักแจ้ง Traffy Fondue เหมือนกัน หลายๆคนก็มีคำถามว่าทำไมแจ้งไปแล้วยังไม่ คืบหน้าทำไมแจ้งไปแล้วยังแก้ไม่ได้สักทีแจ้งไปแล้วปัญหาเดิมกลับมาอีกซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพให้หน่วยงานท้องถิ่นมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่กวนใจเรากวนใจคนกรุงเทพเนี่ยสามารถแก้ไข
เราบอร์ดเกมมาตั้งตรงนี้เพิ่มแล้วก็จะมี การให้แสดงความเห็นตรงนี้กันและมา พูดบนเวทีเกี่ยวกับเรื่องพรบกรุงเทพนะครับแล้วก็นำส่งกันก่อนที่เราจะเอาเนื้อหา ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับแต่ว่าช่วยเช็ดเท้าหน่อยนะครับ
มันจะมีคอนโดเรา
เป็นห้องที่เรา จำลองเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ มาไว้ณพื้นที่แห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ พูดให้พี่ทุกคนได้รับฟังก็คือประวัติมันนิดนึงนะครับว่า ครั้งแรกเนี่ย City Model แห่งนี้ทำมาได้ หลายปีแล้วนะครับแต่ว่าตั้งอยู่ที่ สำนักผังเมืองของกรุงเทพมหานครหลังปีแรกเราเลยมาตั้งที่แห่งนี้นะครับแต่ว่าปีนั้นก็คือตั้งเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีแอร์นะปีที่2เราเลยพัฒนาว่าให้มันมีห้องแอร์มีระบบเสียงมีระบบปรับอากาศอะไรให้มันสมบูรณ์เล่นวิดีโอนะครับก็เดี๋ยวณที่แห่งนี้เราจะเปิด
เมืองแห่งคุณค่าและ
คลิปวิดีโอให้ดูคร่าวๆไวๆสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
กรุงเทพเมืองแห่งสายน้ำจากต่างๆ เป็นเมืองหน้าด่านขนอมคอยดูแลเก็บภาษีกับเรือสินค้าทุกลำที่ผ่านเข้าออก ก่อนที่จะกลายมาเป็นเมืองหลวงแห่งสยามประเทศเมื่อกว่า 200 ปีก่อน บรรพบุรุษของเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับน้ำอย่างเป็นมิตรมาช้านาน ด้วยเพราะเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยวิถีชาวน้ำและแม่น้ำลำคลองมากมาย จนเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นเวนิสตะวันออก
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอนะ ครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับให้ดู
เป็นเมืองจริงนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจาก C+ เข้ามาเราก็จะใส่เทคโนโลยีเข้าไปนะครับเป็น AR VR นะครับ AR คืออะไร AR คือที่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ของทุกท่านนะครับสอดเข้ามาที่เมือง แล้วก็จะเห็นภาพที่ถูกน้องท่านมี demonstration ให้พี่ๆดูนะครับ ก็จะเป็น AR pop up เด้งขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจะ warp เข้าไปที่นั่นได้เลยนะครับ warp ไปที่นั่นได้เลย บวกกับจากรูปที่ถ่ายนะครับมาเป็นรูปมีชีวิตทั้งหมดในห้องนี้นะครับ โดยที่จุดที่สามารถที่จะกระโดดไปจากห้องนี้ได้นะครับ จะมีเสาชิงช้านะครับ จะมีกำปั้นขึ้นมาทักทายนิดหนึ่งด้วย AR ที่เราส่องครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดในห้องนี้ครับครับผม
ถ้าอยากได้ AR ต้องไปเอาที่ไหนครับแบบจะสแกนจากแบงค์
ครับเดี๋ยว AR เดี๋ยวให้แบงค์ demo ให้ดูนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้สแกนเดี๋ยว
พี่นักข่าวลอง
ซึ่งก็ให้ประชาชนทุกคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยสามารถที่จะเล่น AR นี้ไปด้วยกันได้นะครับทุกคนเข้าถึงทุกคนที่อยากเข้าถึง
ตึกที่จะมาใหม่ ลองดูดีๆกันแล้วกันครับผมอาจจะเรามีเวลาอีกสักประมาณ 3-4 นาทีนะครับ 11:30 นนะครับแล้วก็พี่ๆอาจจะลองมายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันก็ได้จากข้างบนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายนิดนึงว่ามีตึกใหม่ๆเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ